ครับเหมือนเคยนะครับเนาะนี่กำลังเริ่มครับผมเริ่ม จะก่อนะครับจะคลองเรือใส่ครับผมของเรือใส่มาทำเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวชาวซีเตอร์ทุกคนครับผมอันนี้ขาคดีมาพระมาสารกระต่ายเนาะครับนะนี่ครับผม เดี๋ยว ทำไปเรื่อยๆครับผม นี่ประกบกับผมเนาะ การมาเป็นประกบกับหน่วยที่ต้องการอยากได้ขนาดใดเนาะครับเนาะครับผม ลื่นนะครับโอ้ลื่น ไปทำให้รอบก่อนรอบก่อน ไปทำให้รอบก่อนรอบก่อน เคี้ยวขันนะครับเนาะครับผมสารไปเรื่อยครับผมมือไม่ เคี้ยวขันนะครับเนาะครับผมสารไปเรื่อยครับผมมือไม่ ครับ ไปทำให้รอบก่อนรอบก่อน กันสีตรงสีจีน คือความสวยงามนะครับนะ ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวชาวซีเตทุกคนครับผมอันนี้ขาคดีมาพระมาสารกระต่ายเนาะครับนะครับผม เดี๋ยว สวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวชาวซีเตทุกคนครับผมอันนี้ขาคดีมาพระมาสารกระต่ายเนาะครับนะ ครับผม เดี๋ยว กันสีตรงสีจีน คือความสวยงามนะครับนะ ครับ ลื่นแล้วครับโอ้ลื่น ราคาดีขึ้นไปด้วยครับผมเนาะ เคี้ยวขันนะครับเนาะครับผมสานไปเรื่อยครับผมมือไม่ นี่แหละจริงๆนะครับลื่นนะครับโอ้ลื่น ราคาดีขึ้นไปด้วยครับผมเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับผม สานไปเรื่อยๆเนาะครับนะครับผม น้องพี่น้องเนาะครับผมอันนี้มีแต่สีเหลืองแต่สีนี้สี ตามเหมือนเคยนะครับเนาะกำลังเริ่มครับผมเริ่ม จะก่อแล้วครับจะคลองเรือใส่ครับผมของเรือใส่มาทำเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวชาวซีเตอร์ทุกคนครับผมอันนี้ขาคดีมาพระมาสารกระต่ายเนาะครับนะนี่ครับผม เดี๋ยว ครับ สานไปเรื่อยๆเนาะครับนะครับผม เนาะพี่น้องเนาะครับผมนี่มีแต่สีเหลืองแต่ก็สิมีสี เขียวขันนะครับเนาะครับผมสานไปเรื่อยครับผมมือใหม่ บ่ หนักจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับผม ไปดีทำให้รอบก่อนล็อกก่อน กันสีตรงสีจีน คือความสวยงามนะครับเนาะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาวเรียวชาวซีเตอร์ทุกคนครับผมอันนี้ขาคดีมาพระมาสารกระต่ายเนาะครับนะนี่ครับผม เดี๋ยว ไปดีทำให้รอบก่อนล็อกก่อน ไปดีทำให้รอบก่อนล็อกก่อน ลื่นแล้วครับโอ้ลื่น หนักจริงๆนะครับ ครับ กันสีตรงจริงๆ มีความสวยงามนะครับเนาะ